สวัสดีครับ วันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับพามาชมบ้าน ในหมู่บ้านโครงการหนึ่งครับที่รั้วรอบขอบชิดดีๆและห่างจากหาดพัทยานะครับหาดพัทยาเลยก็คือตรงเซ็นทรัลพัทยาที่ติดทะเลครับประมาณ3กิโลกว่าๆเท่านั้นเอง ตรงนี้วันนี้เราจะพามาดูแบบ4ห้องนอน4ห้องนอนแล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็น5ห้องนอนนะครับ5ห้องนอนสามารถ2หลังเนี่ยสามารถจอยกันได้เลย แล้วก็มียามรปภ24ชั่วโมง ด้านนอกออกไปก็มีร้านสะดวกซื้อมากมายเลยครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนค่อนข้างใหญ่นะครับไม่อึดอัดเลยครับแล้วใครที่ชอบบ้านแบบโล่งๆโปร่งๆธรรมชาติและที่สำคัญที่นี่เนี้ยบมีบริการนะครับ service เหมือนโรงแรมนะครับมีแม่บ้านมีคอยบริการมี อาหารเช้าอาหารเย็นมี service ทั้งหมดแต่ว่าก็ต้องมี ราคาแต่ละละเอียดเนี่ยจะไม่เหมือนกันก็ต้องติดต่อสอบถามเข้ามาดูตรงนี้เข้ามาถึงตรงนี้จะให้ดูเป็นลานสนามหญ้าสำหรับเด็กวิ่งเล่นและก็เป็นลานจอดรถด้วยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับบ้านหลังนี้ครับเป็น renovate ใหม่แล้วที่นี่จะให้ดูแลค่อนข้างเนียบ นะฮะ ให้ดูนะครับ ทางเข้าบ้านนะครับผม นี่ครับเข้ามา จะไปเจอชุดรับแขกนะครับเป็นหลุมแบบเก๋ๆเลยครับตอนนี้ครับแล้วก็เวลาบริการนะครับเวลาเรามารับเนี่ยทุกคนจะเปิดน้ำได้ยินเสียงน้ำไหมฮะ นี่ครับเสียงน้ำจะไหล ตลอดเวลาด้านซ้ายนะครับจะเปิดรับเสียงน้ำอีกก็ได้นะครับด้านนอกก็จะมีน้ำพุเล็กๆนะฮะ ที่นี่ใส่ใจรายละเอียดครับ ผมเข้ามาจะรู้สึกว่าโอเคเลย ตอนนี้ก็จะเป็นชุดรับแขกเข้ามาก็จะมี โต๊ะต้อนรับนะครับมีแอลกอฮอล์ให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับผม ทีวีลำโพงบลูทูธให้ที่นี่จะไม่มีคาราโอเกะให้นะครับแต่สามารถนำมาเองได้ นะครับผมตรงนี้โต๊ะทานข้าวนะครับโคมไฟค่อนข้างสวยเลยครับแล้วก็อยู่ริมน้ำสระว่ายน้ำเลยครับ ส่วนด้านนี้นะครับถ้าใครชอบทำครัวแล้วก็โล่งๆผมแนะนำที่นี่เลย นะครับทำโชว์เมนูอาหารให้เพื่อนๆให้ครอบครัวทานนะครับจะมี island นะครับมีแก้วไวน์แก้วอะไรอีกให้เรียบร้อยเลยครับค่อนข้างเยอะเลยครับมีพัดลมบริการนะครับเป่าไล่ควันอาหารออกตู้เย็นแบบ side by side นะครับตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับ อุปกรณ์ครัวทั้งหมดนะครับผมเปิดให้ดู นี่ฮะจานชามให้เต็มที่เลยครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีให้ค่อนข้างเยอะเลยครับผม นี่ครับอุปกรณ์เครื่องสแตนเลสนะครับสำหรับทำครัวตรงนี้เป็นช่องแก๊สนะครับตรงนี้เป็นตะแกรงล้างผักนะครับผม แล้วก็ นี่ครับอุปกรณ์ครัวค่อนข้างครบเลยครับผมนี่ครับให้อุปกรณ์นะครับอย่างดีเลยนะครับตรงนี้เปิดไปสามารถระบายอากาศได้อีกแล้วก็ทำครัวมองเห็นวิว สวนเลยฮะนี่ครับผมข้างบนผมให้ดูทำครัวที่นี่สวยจริงๆเรื่องทำอาหารเรื่องความโปร่งของบ้านนะครับแล้วทำเลก็ไม่ได้ไกลจากทะเลมากนะครับออกมาก็จะเป็นบรรยากาศนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศเป็นห้อง เป็นโซนสระว่ายน้ำมีที่นั่งเล่นเยอะเลยครับเราเก็บอีกมุมให้ดูนะครับ นี่ออกมาก็จะเจอสวนอย่างนี้ครับตรงนั้นจะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าก่อน นี่ครับ เป็นโซนนั่งเล่นหากใครนั่งต้องการเปลี่ยนบรรยากาศ outdoor แล้วตรงนี้ครับข้อดีคือมันร่มฮะ นี่ครับเรามาช่วงนี้ยังร่มเลยครับมีต้นไม้ใหญ่บังแดดนะครับ แล้วก็ดูเด็กๆเล่นน้ำหรือดูเพื่อนๆเล่นน้ำตรงนี้ก็เพิ่มเติมได้นะครับ หากใครอยากใกล้ชิดขึ้นมากว่านี้นิดนึงด้านขวามือผมมีที่นั่งเล่นนะครับ แล้วก็มี เตียงอาบแดดนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายตั้งแต่หน้าปกอะครับที่เราลงขายกันไว้ นะครับก็ค่อนข้างตรงปกพอสมควรเลยครับแล้วก็มีน้ำพุแล้วก็ มีจากุซซี่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับ นะครับด้านนี้เป็นจากุซซี่ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นเป็นชิงช้ามีพัดลมบริการอีกเช่นกันนะครับตรงนี้จะร่มทั้งวันแล้วก็เป็นหลังคากันฝนได้ด้วยนะครับ ถ้าใครฝนตกอยากเปลี่ยนบรรยากาศตรงนี้ก็นั่งตรงนี้ได้ เราแพนดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันต่อนะครับ เดินจากริมสระว่ายน้ำนะครับเข้ามาดูในตัวบ้านแล้วเราจะพาไปดูห้องนอนบรรยากาศแล้วก็ไปดูห้องนอนกันแต่ละห้องกันนะครับที่นี่มี4ห้องนอนรายละเอียดการเข้าพักและก็ราคาหรือบริการเสริมต่างๆนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะครับหรือสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลย นะครับเดินไปทางขวาก่อนนะครับ นี่ครับเข้ามาห้องแรกนะครับ ห้องนี้เป็น Master Bedroom นะครับผม ให้ดูตกแต่ง ค่อนข้างหรูเลยฮะ นี่ครับ มีโซฟา มีทีวีขนาดใหญ่นะครับ มีพัดลมให้นะครับ ห้องนี้จะเป็นวิวที่นอนไปแล้วก็ลูกค้าสามารถมองเห็นสระได้เลย เดี๋ยวผมแพนให้ดู นี่ครับ สบายตาที่นี่โปร่งโล่งนี่ผม มาไม่ได้เปิดไม่ได้ขอให้ทางที่พักเปิดแอร์ให้เลยนะครับ แต่ว่าอากาศนี่ดีมาก เพราะว่าบ้านหลังนี้ร่มโปร่งนะครับ และให้ดูบรรยากาศนะครับ น่านอนมากครับ เนี่ยฮะตอนนี้ด้านขวามือที่เป็นกระจกจะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วจุดเด่นของห้อง master นะครับ ตรงด้านห้องน้ำนะครับจะเป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็อ่างล้างหน้าแบบ His and Her เดี๋ยวผมให้ดูนี่ นะครับ แล้วก็เล่นไฟเป็น เล่นแสงค่อนข้างสวยอยู่เลยครับ เป็นเก็บมุมแล้วก็ด้านนี้ฮะ แล้วด้านบนนะครับ จะเป็น ไม่ได้ทึบนะครับเนี่ยครับเห็นท้องฟ้าเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี rain shower นะครับผม ตกแต่งใหม่นะครับกระเบื้องค่อนข้างลายค่อนข้างเก๋เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกห้องหนึ่งนะครับ ออกมาจาก Master Bedroom ยังมีที่นั่งเล่นอีกเล็กๆ อีก 2 ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเดินไปห้องนอนห้องที่ 2 กันครับผมตรงนี้นะครับก่อนไปนะครับ มีบริการต่างๆ มีทั้งยอชทั้งนวดบาร์บีคิว breakfast แล้วก็ที่นี่ได้ Trip Advisor ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเล่นนะครับ ต่างๆ ให้เล่นมีบริการนะครับผมที่นี่ใส่ใจรายละเอียดแล้วตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำพุให้เสียงน้ำ พักผ่อนได้ทั้งวันเลยครับ ก่อนจะไปถึงตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับ มีโถสุขภัณฑ์สำหรับผู้ชายแล้วก็สำหรับผู้หญิงนะครับ จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางจะไม่สามารถอาบน้ำได้ ทางเดินนะครับ ให้ดูทางเดินระหว่างเดินห้องนอน master bedroom มาห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่3นะครับ อันนี้ห้องนอนที่2นะครับ เป็นห้องน้ำในตัวทุกห้องตรงนี้จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ นะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำตกแต่งแยกโซนเปียกแห้งมี rain shower เช่นกันนะครับ ตกแต่ง ให้ค่อนข้างสวยเลยครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะแต่งหน้าเล็กๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยรูปค่อนข้างน่ารักเลยครับ เป็นครอบครัวน่าจะเหมาะกับเด็กๆห้องนี้ ต่อมานะครับ ห้องนอนห้อง ที่ 3 ครับ ห้องนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ห้องนี้ก็จะตกแต่งนะครับ เป็นโทนไม้กับสีขาวนะครับ ห้องน้ำแยกมี walk-in closet อยู่ฝั่งด้านนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำอ่อนจะเป็น โซนแยกเปียกแห้งทุกห้องมี rain shower เช่นกัน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่เลยครับ นะครับผมตรงนี้ก็จะตกแต่ง มองมุมนี้จะเป็นน้ำพุนะครับ แล้วก็ให้ดูมีทีวีด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ห้องนี้จะเป็นวิวสวน นอนจะเป็นวิวสวนสีเขียวสบายตามากเลยครับ นี่ครับให้ดูห้องนอนอยู่วันนี้ พอเสร็จแล้วนะครับผมหันหลังให้นิดนึงตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet ที่ซ่อนอยู่ด้านหลัง นะครับมีอ่าง โต๊ะ เครื่องแป้งแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่4กันครับ เดินมานะครับบรรยากาศดีมากครับ นี่ครับ ห้องนอนห้องที่4จะอยู่หลังครัวนะครับ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยเปิดปิดไฟไม่ถูกที่นี่มีกฎห้ามสูบบุหรี่ใน indoor นะครับปรับ 10,000 บาทนะครับผม นี่ครับห้องนี้จะเป็น วิวแบบว่ากึ่งกึ่งพาโนรามานะครับ ก็คือเห็นวิวสวนทั้งสองฝั่ง นะครับห้องนี้จะเป็นห้องขนาดที่เล็กที่สุดของบ้านหลังนี้แต่ว่าก็ตกแต่งได้น่ารักแต่ว่าไม่อึดอัดเพราะอะไรโปร่งเพราะว่า กระจกทั้งหมดนะครับจะสูงชนฝ้าเลยนะครับแล้วมองไปก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมด นะครับ มีลำโพงเล็กๆบริการตั้งแต่ห้อง master มีผมไม่ได้ดูมีเหมือนกันทั้งห้องทั้งสองห้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับให้ king size ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดตู้เสื้อผ้าให้แล้วก็ ตรงนี้ห้องนี้ก็จะเป็น อาบน้ำแยกเปียกแห้งให้นะครับ นี่ครับให้ดู หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับผมติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ได้เลยนะครับผม รายละเอียดโปรโมชั่นหรือว่า ส่วนลดแล้วก็จำนวนคนเข้าพักรายละเอียดอื่นๆอยากสอบถาม ตัวไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับมีแอดมินคอยบริการตอบนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราก่อนจบคลิปจะพามาดูสวนนิดนึงครับจะได้เจาะได้ทุกมุมตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเสียงน้ำของเรา ตอนนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับเปิดหน้าต่างได้นะครับที่นี่ไม่มีเหล็กดัดแล้วก็ครับเพราะว่าจะทำให้ดูโปร่งโล่งสบาย เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆเขียวมากครับ จริงๆใครมาพัทยาอยากได้บ้านที่แบบว่า ครบทุกฟังก์ชันแล้วก็ค่อนข้างพรีเมียมนิดๆนะครับจะได้ที่นี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มีที่เครื่องซักผ้าด้วยครับ มีตะกร้ามี เตาบาร์บีคิวถังน้ำแข็งไว้บริการด้วยนะครับผม นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมจนจบรายละเอียดอยู่ด้านล่างหรือ add ไลน์หลังคลิปจบมีให้สแกน QR Code เข้ามาได้นะครับ